เป็นไหนละบาดนี่ การที่เราจะตัดทางปาล์มหรือว่า ทลายปาล์มที่มัน แบนๆแบบนี้นะครับ ให้เราเอียงเคียว เข้าหาต้นปาล์มหรือว่าออกนอกต้นก็ได้นะครับให้มันเอียงออกไป อันนี้ผมจะบิดเข้าไปบิดปลายเคียวเข้าไปที่ต้นปาล์มนะครับ ตัดขั้วทลายปาล์มก่อนเลย มานี้แล้วครับ กระจุยกระจาย ลงโน่นไปแล้ว ตัดทาง นี้บิดปลายเคียวออกนอกต้น โอ้โห สองทลายนี่จะเอาหรือเปล่า นี่ ทลายนี้น่าจะตัดฟรี ตัดฟรีหรือเปล่าทลายนี้ เป็นไหนละบาดนี่ โอ้โหแน่นตึ๊ก ใส่ละ มาลุ้นกันครับทีนี้ เชือดให้ให้คอทลายขาดเลย หยุดหยุด เหลือ เอา อยู่ตรงนี้ก่อน พื้นที่ลำบากนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ตัดยากสักหน่อย เหลืออีก อันนี้เป็นการตัดสวนเกลียวนะครับมันก็เลยจะตัดได้ทีละทางนะครับก็ลำบากหน่อย โอ้เน่าไปละ สอดเข้าไป ฟาว ก็ ร่วงเยอะเกินนะครับไม่ค่อยได้หรอก นะครับนี่อีกทลายหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ โอ้ เอา คลิปนี้ให้พี่น้องคอมเมนต์มานะครับถ้าต้นปาล์มแบบนี้ถ้าเป็นคนตัด เราจะตัดเอาหรือไม่นะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะใจผมก็ไม่อยากจะตัดหรอกเพราะว่า ตัดลงมาแล้ว มันก็ไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เหมือนสองทลายนี้ก็ ไม่ได้หรอก อยู่ในก้นบ่อนู่น นะครับ ประมาณนี้เลย แต่ถ้าเก็บไว้ให้มันยึดขอบบ่อก็โอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ประมาณนี้ครับหน้างานผม